เราถือหุ้นน้อยกว่า 50% แต่สามารถสั่งการกิจกรรมที่เกี่ยวข้องได้นะคะก็คือเราเนี่ยไปถือหุ้น48% ในบริษัทจดทะเบียนแห่งหนึ่งคือชอช้าง อย่างที่บอกว่าเราไปไล่ดูแล้วเนี่ยไม่มีผู้ถือหุ้นรายใดที่ถือเกินกว่า1% มันเป็นผู้ถือหุ้นรายย่อยหมดเลยนะ และไม่เคยปรากฏว่ามีกลุ่มที่ผู้ถือหุ้นรวมกันถึง50% เหมือนกับว่าเวลามาประชุมเนี่ยก็มากันกระจัดกระจายน้อยมาก นะคะที่มาก็ไม่เกิน30% ของสิทธิ์ออกเสียงอันนี้เราควบคุมนะพอพานเนี่ยควบคุมบริษัทนี้ เพราะว่าเราอาศัยเราเรียกว่า the factor คือข้อเท็จจริงที่ปรากฏเนี่ยนะคะ เอามีตัวอย่างที่คล้ายคลึงกัน เราก็ถือเหมือนเดิมแหละนะคะเราถือ48%จริงแต่มีผู้ถือหุ้นอีก10รายเนี่ยแต่ละรายถือ5% เราต้องไปดูว่าไอ้10รายเนี้ย มันเกี่ยวข้องกันไหมมันมีสัญญาอะไรกันไหมถ้ามันไม่มีต่างคนต่างกระจัดกระจายเนี่ย มันบล็อกโหวตเราได้ไหมสมมติเราถือ48เกิดมีผู้ถือหุ้นกอไก่1คนมาบล็อกเราก็คือ บล็อกเราไม่ได้เนาะ 5% มันทำอะไรไม่ได้มั้งบล็อกเราไม่ได้นะเพราะฉะนั้นคงต้องดูตรงนี้แต่เขาถ้าเกิดกกับขอเขาจับมือกันก็เป็น10ใช่ไหม อันตรายนะ ใช่ไหมคะคือกอไก่มาไอ้ผู้ถือหุ้นรายที่1คนเดียว 5% มาบล็อกโหวตเราได้ไหมเวลาโหวตใหญ่ไม่ได้ แต่ถ้าเขาจับมือกันคนที่1กับคนที่2จับกันแล้วรวมกันเป็น 10% บล็อกเราได้ไหมคะ ก็10ก็หมายความว่า เราอาจจะเวลาประชุมจริงๆเราอาจจะต้องใช้ 50% ใช่ไหมไอ้คนนี้มันอาจจะแต่ก็ไม่น่าอยู่ดีนะไม่ถึงไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไอ้10คนนี้มันไม่เคยมีข้อตกลงแล้วแนวทางในการออกเสียงก็กระจัดกระจายเราก็ control อยู่ดีนะคะ ค่ะ อันนี้มีอีกคำหนึ่งที่มันชอบใช้อยู่เรื่อยๆเราเรียกว่า protective right นะคะ ภาษาไทยตอนนี้แปลว่าสิทธิป้องกัน <laughs> ป้องกัน protective right ตอนนี้ก็แปลประมาณนี้ว่าสิทธิป้องกันตัวเอง เขาบอกว่า protective right ดูยังไง ท่านจะเห็นได้โครงสร้างบ้านเราปัจจุบันเนี้ย มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะถ้าในตราสารจดทะเบียนบริษัทมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะถ้าหากว่าต้องใช้เสียงประมาณ3เขาเรียกอะไรเนี่ยเกิน3ใน4อ่ะคือ 75% น่ะถึงจะเพิ่มทุน เลิกบริษัทหรืออะไรพวกนี้เลิกกิจการนะคะ ออกตราสารหนี้อะไรที่สำคัญเนี่ยอันนี้เนี่ย หรือเปลี่ยนแปลงข้อบังคับเนี่ยปกติถ้าท่านคุ้นเคยกับตราสารจดทะเบียนเนี่ย เอกสารอันนี้มันจะมีอยู่ทุกบริษัทเลยก็จะเขียนประมาณนี้ว่าสิทธิ์เนี้ยคือต้องใช้เสียงประมาณ 75% ถึงจะเปลี่ยนในพวกนี้ได้ถึงจะเพิ่มทุนเลิกกิจการเนี่ย ทีนี้ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เนี่ยแล้วเราถือเกิด เราถือแค่70นะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งถือ30แต่ไอ้ 30% เนี่ยมันก็จะบล็อกไม่ให้เราถ้าเราจะเพิ่มทุนเขาก็ไม่ยอมเขาก็ไม่ได้ถูกไหมคะ เลิกกิจการ เขาก็บล็อกเราสมมุติเขาไม่ยอมไปกับเราว่าให้เลิก อันนี้ทำยังไง หรือเปลี่ยนแปลงข้อบังคับเขาก็ไม่ยอม เรามองว่าเรายัง control ไหมคะ Control อะ control เรามองว่าไอ้30%สิทธิ์พวกนี้มันเป็นสิทธิ์พื้นฐาน <laughs> เราก็มองว่า70อะเราส่วนใหญ่เราทำเรื่องนู้นเรื่องนี้ไอ้พวกที่มีสิทธิ์ตรงพวกนี้มันเป็นเรื่องแค่ basic อะเรื่องแบบเรื่องเป็น fundamental ซึ่งมัน structure มาตั้งแต่แรกแล้วแบบว่าเออนะคะค่ะ ฉะนั้นไอ้คนถือ 30 เป็นแค่ protective right นะคะ มีอีกอันหนึ่งที่เราเรียกว่า potential voting right นะคะ อย่างเช่นเราถือพวก debt หรือ equity instrument บางตัวเนี่ย ซึ่งสามารถแปลงสภาพไปเป็นหุ้นสามัญได้หรือ call option เนี่ย เพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าถ้าพวกนี้เราใช้สิทธิ์แล้วเนี่ยเราก็จะมาประกอบกัน บวกกันกับเหมือนเมื่อสักครู่ที่เคยยกตัวอย่างเนี่ยว่า ไอ้ call option พวกนั้นนะบวกกันแล้วทำให้เสียงเรารวมกันแล้วมันเป็นเสียงข้างมากหรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูปัจจัยพวกนี้นะคะ เนี่ยเฉพาะสิทธิ์ออกเสียงที่เป็นไปได้ที่สำคัญ การออกแบบเครื่องมือทางการเงินเหล่านี้นะคะ แล้วก็เรื่องอื่นๆนะคะ นะ อันนี้กกับขอถือหุ้นร้อยละ80กับ20%ในกิจการคอควายนะคะ กิจการกอไก่เนี่ย ขายร้อยละ50%คือตอนแรกตัวเองถือ 80 ใช่ไหม ก็ไปขายให้กับคอควายอีกขายให้กับ X ซึ่งเป็นอีกพาร์ตี้หนึ่งเลยนะ คือตัวกกับขอเนี่ยอ่ะ ก็เอากอเนี่ยเอาหุ้นตัวเองไปขายให้ X นะคะ ขายไปแล้วไปทำ call option กลับคืนจาก X โดยบอกว่าจะใช้สิทธิ์เมื่อใดก็ได้ แต่ราคา exercise price เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นพรีเมียมแหละ ค่อนข้างจะแพง จากคือวันที่ออกแบบไว้เนี่ย มันค่อนข้างจะเป็น premium price นะ ก็เหมือนกับถ้าพรีเมียมจริงๆเนี่ยก็ไก่มันอยากจะใช้สิทธิ์ไหมมัน premium price คือต้องจ่ายเยอะนะคะ ถ้าเราใช้สิทธิ์เมื่อไหร่ก็ไก่ก็จะ ถือหุ้น คือ ทำให้ตัวเองเนี่ย เขาเรียกอะไรคะตอนแรกถือ 50 ใช่ไหมขายไปแล้วนี่ ขายร้อยละ50ไปแล้ว ถ้าตัวใช้ exercise call option ตรงนี้มันต้องแก้เป็น 80อะค่ะพอเราใช้เมื่อไหร่ก็กลับมาสู่สภาพเดิมเมื่อเป็น 80 ถูกไหมคะ เขาบอกว่าจริง ๆ ให้ดูด้วยว่าราคาใช้สิทธิ์เนี่ยมันก็มีเนื้อหาทางเศรษฐกิจ แล้วก็ไม่ได้สูงมาก มันเป็นพรีเมียมจริง มันก็ไม่สูงมาก เขาบอกว่าอย่างไรก็ดีถ้าณวันที่เรารายงานมันเป็น out of money ก็คือใช้สิทธิ์แล้วขาดทุน ก็คือถ้าเทียบกับ market ณวันที่เราจะใช้สิทธิ์เนี่ย ก็คือมันก็ไม่น่าใช้สิทธิ์ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่นับนะว่าคือเรา dilute ไปแล้วจาก 80 หรือ 30นะคะ ก็บอกว่าต้องดูด้วยว่า คือเนื่องจากถ้าใช้สิทธิ์แล้วมัน out of money ไง เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าเราไม่น่าใช้สิทธิ์ เพราะฉะนั้นเราก็อยู่ที่ 30%เหมือนเดิมเนี่ยแต่ก็ให้ดูเรื่องอื่น ๆด้วยว่า เราต้อง protect ตัวเราเองไหมคล้ายๆว่า เราปล่อยให้มันหลุดไปไม่ได้อะพูดง่ายๆฉันต้องถืออะพูดง่ายๆอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเสียผลประโยชน์อย่างอื่นเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่า option เนี้ยยังไงก็ต้องใช้อย่างนี้แสดงว่าเรา control อยู่ถึงแม้เราจะขายไปแล้วนะแต่เราถือ option ที่ยังไงก็ตามเราน่าจะมีแนวโน้มว่าจะใช้สิทธิ์นะคะ อันนี้มีอีกอันหนึ่งเรื่องการควบคุมที่เราเรียกว่าไซโลนะคะไซโลคืออะไรคะ ที่เราบอกว่าเราควบคุมสินทรัพย์กับหนี้สินเฉพาะเจาะจง เราดูนะโครงสร้างอันนี้ ผู้ถือหุ้น A นะ ถือหุ้นในบริษัทเนี่ย 100% เลย แต่มันแบ่งสีแดงหรือสีส้มเนี่ย ไปมีสัญญากับผู้ถือหุ้น Z บอกว่าสินทรัพย์ อาจจะเพราะสินทรัพย์ก็ได้ หรืออาจจะมีหนี้สินที่เกี่ยวกับสินทรัพย์ตัวนี้นะคะคือสินทรัพย์ตัวนี้มันอาจจะเป็นโรงไฟฟ้าแล้วมันก็มีหนี้ที่เกี่ยวกับโรงไฟฟ้าตัวนี้ ผูกกันไว้ เฉพาะเจาะจงเนี่ย สัญญาว่ามีสัญญาหรือข้อตกลงนะ ว่าอันเนี้ยให้ Z เนี่ย เป็นผู้ที่เขาเรียกว่าควบคุมประมาณนี้ว่ามีอำนาจตัดสินใจมีให้อำนาจควบคุมนะคะเนี่ย เขาบอกว่าสัญญานี้ไปดูนะถ้ามัน control ไอ้ Z มัน control ไอ้ไซโลตัวนี้เมื่อไหร่เนี่ยเขาให้ถือไอ้ไซโลนี้เป็นประหนึ่งกิจการต่างหากของก็คือ Z ก็ต้องเอาไอ้ตัวนี้มา consol แหละ ต้องเอาส่วนนะเฉพาะส่วนของไอ้ตัวโรงไฟฟ้าและหนี้สินที่เกี่ยวข้องกับโรงไฟฟ้าที่ทำตราสารกันไว้เนี่ยเอาออกมาเพราะอะไรครับเพราะว่า เวลาเราเลิกบริษัทหรืออะไรก็ตามเนี่ยเจ้าหนี้หรือผู้ถือหุ้นกอไก่เนี่ยไม่มีส่วนได้เสียในไซโลตัวนี้อีกต่อไปแล้วอ่ะ ก็มันก็ไม่ใช่ของเขาไงมันก็เลยต้องกันออกมาไม่ consol อ่ะ A ก็จะไม่ consol ไอไซโลตัวนี้แต่ไอ Z มันก็จะเอาไป consol แหละแยกเป็น deem separate entity นะคะ เนาะโอเคนะคะ มีหรือเปล่าไม่รู้ลองดูนะในบ้านเราอาจจะมีก็ได้นะ อันนี้มีอีกอันหนึ่งคือเราเรียกว่าเป็น principal หรือเป็น agent นะคะ โอ้เราใช้เวลาเยอะมากนะตัวอย่างพวกนี้แต่ว่า <laughs> ตอนแรกทำมานิดเดียวแต่ว่าทำไปเรื่อยๆก็เลยก็เยอะ เป็นหลักเป็นตัวหลักหรือตัวการนะคะบางทีเนี่ยเราอาจจะมอบให้ตัวแทนเป็นคนตัดสินใจนะคะในเรื่องกิจกรรมที่เกี่ยวข้องนะคะ เราก็ต้องดูว่าอำนาจตัดสินใจนั้นน่ะ คน คือเรายังเป็นผู้สั่งการน่ะมันยังอยู่ที่เราหรือเปล่าเราเพียงแต่มอบไม้อันนี้ไปให้คนนี้นะคะเขาบอกว่าให้ดูด้วยว่าขอบเขตอำนาจการตัดสินใจคืออะไร ค่าตอบแทนของข้อตกลงนี้คืออะไรสิทธิที่ผู้อื่นถืออยู่คืออะไรผลกระทบของการตัดสินใจอันเนี้ยคือเรามอบให้คนนี้ตัดสินใจเนี่ยแล้วไอ้คนนี้มันตัดสินใจไปแล้วเนี่ย ไอ้ผลกระทบในเรื่องผลตอบแทนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะที่มีต่อเรานะคะ มันส่วนใหญ่มันจะเข้าข่ายอย่างเงี้ยนี่ตัวอย่างก็คือเรื่องผู้จัดการกองทุนนั่นแหละ ผู้จัดการกองทุนบริษัทอย่างนี้ค่ะ คือคนนี้เขาไปจัดตั้ง กองทุนขึ้นมาอันหนึ่งนะคะแล้วเอาหน่วยลงทุนไปขายนะ แล้วเขาเนี่ยเป็นผู้จัดการกองทุนเอาสมมุติว่าเป็นแบงก์ B แล้วกันแบงก์ B เนี่ยตั้งกองทุนอันนี้ขึ้นมาแล้วก็บอกว่าจดทะเบียนทั้งหมด 5,000 ล้านนะคะหน่วยลงทุนก็แบ่งละหน่วยละ10 บาทนะคะแล้วก็บอกว่าแบงก์ B เนี่ยก็เป็นผู้จัดการกองทุนท่านจะเจออยู่บ่อยๆท่านก็ซื้ออยู่ทุกวันนะไอ้กองทุนพวกนี้ เนาะ ใช่ไหมคะ มีทุกแบงก์อ่ะ กรุงศรีกรุงไทยกรุง <laughs> อะไรมีกองทุนลักษณะนี้นะโดยผู้จัดการกองทุนเนี่ยก็มีตราสารระบุแล้วล่ะว่า อาจจะเป็นบริษัทจัดการหลักทรัพย์ของธนาคาร B ก็ได้หรือตัวบริษัทธนาคาร B แหละเป็นผู้จัดการนะทีนี้ตราสารพวกนี้มันจะระบุไว้ชัดเจนเลยว่าการลงทุนเนี่ย ให้ลงทุนอะไรบ้างเช่นมันบอกว่าเงิน 5,000 ล้านเนี่ยเอาไปลงทุนเป็นตราสาร ทุนทั้งหมดเลย นะแล้วก็เป็นบริษัท top 50นะ top 50 ก็คือไอตัว top listed 50 รายแรกเนี่ยนะ แล้วก็นี่คือโครงที่เขียนไว้แค่นี้คือเงิน 5,000 ล้านให้ไปลงทุนใน listed company ที่เป็น top 50 รายแรกนะคะนะแต่ไม่ได้พูดว่าต้องมีเงินปันผลหรือไม่นะมันเขียนแค่นี้แหละนี่อำนาจเวลานี้คือว่าผู้จัดการก็จะไปดีไซน์เองว่าจะไปลงทุนบริษัทไหนใน top 50 นี้ถูกไหมคะเขาเป็นคนเลือกเอง นะเขาเป็นคนเลือกเองทีนี้ไอ้ตัวผู้จัดการเนี่ยถือหน่วยลงทุนไว้ร้อยละ 10แล้วเขาก็ได้ค่าจัดการแหละร้อยละ 1ของสินทรัพย์สุทธิปกติอันนี้ก็เป็น market rate ธรรมดานะเราจะสังเกตว่าไอ้คนนี้ไม่ได้รับผลตอบแทนสูงกันก็ปกติทั้งหมดเลย ปรากฏว่าผู้ลงทุนอื่นเป็นยังไงอย่างเราถือหน่วยลงทุนเนี่ยมันก็กระจัดกระจายเนาะเราจะไปเป็นทำอะไรได้กับการตัดสินใจของผู้ลงทุนไหมของไอ้ผู้จัดการไหม เราก็ไปทำอะไรไม่ได้และไอ้ผู้จัดการกองทุน control ไหม มันถือ 10% เนี่ย มันตัดสินใจได้หมดเลยนะ make decision น่ะเราบอกว่า make decision ในเรื่องที่สำคัญก็คือไปเลือกเอามาซื้อสิน เงินลงทุนบริษัทไหนดีเอามาใส่พอร์ตเนี่ยหรืออาจจะขายไปก็ได้แล้วก็ซื้อมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เรามองไหมว่าจริงๆก็ไม่ใช่นะเพราะว่าอะไรมันมีกรอบหรือนโยบายที่เป็นตราสารจัดตั้งกำหนดไว้แล้วว่าคุณทำอะไรแต่ว่ามันอาจจะมีแบบว่าคุณไปเลือกบริษัทไหนเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงนิดนึงแหละผู้ลงทุนก็ต้องยอมว่า อาจจะไปเลือกลงทุนไอ้ top 50ที่มันก็มัน <laughs> อาจจะไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นนี้เราก็เปิดอยู่แล้วว่ามันอยู่ top 50เขาบอกว่าอันนี้มันตัดสินใจภายใต้กรอบที่กำหนดมันไม่ได้ทำอะไรเลยก็คือว่า และไอ้ผลตอบแทนที่เขาได้ที่เป็น variable return เนี่ยก็น้อยนิดเดียวและอย่างนึงมันเป็น market rate นะมันไม่ได้ off market เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ไม่ได้บอกว่าตัวแทนไอ้คนนี้มันเป็นตราสารจัดตั้งว่าได้รับมอบอำนาจจากเราไปทำอะไรมาประมาณนี้นะคะ นี้ก็มีข้อพิจารณาว่าแล้วถ้าเกิดไอ้คนผู้จัดการกองทุนมันถือเยอะขึ้นเยอะขึ้น จาก 10% กลายเป็น 20 เนี่ยเราจะถือว่าเพราะการตัดสินใจของเขาเนี่ยจะกระทบตัวเขาค่อนข้างเยอะแล้วเขาก็มีส่วนได้เสียในตัวนี้เยอะจะมองไหมว่าเขา control คุมไหมคะ เห็นไหม ก็น่าจะยังอยู่นะแต่ว่ามาตรฐานมันเขียนไว้เหมือนกันนะว่าให้เราไปดูตรงนี้ด้วยว่า ไอ้ถ้ามันยิ่งโฮเยอะเท่าไหร่มันมี indicative ว่ายิ่งคุณโฮเยอะ คุณยิ่งต้องเข้าไปมีอะไรเดี๋ยวมีอิทธิพลนะว่าคุณกระทบตัวคุณเองใช่ไหมแล้วยิ่งคุณมีอำนาจตัดสินใจในเรื่องอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันพูดเฉยๆนะว่าเป็น indicative ว่าเราก็ต้องไปดูแหละว่าเมื่อไหร่ดี ถ้าถือ นี่คิดว่ามันน่าจะมีปัจจัยอื่นบอกมากกว่านี้นะถ้าถือแค่20เพิ่มอาจจะพูดยากเหมือนกันเนาะว่าเขา control เนี่ยแล้วเขาจะไป consolidate ไอ้กองทุนนี้ยังใส่ <laughs> กลตคงไม่ยอมทำนองนี้ประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่มีอะไรละประมาณว่าตัวอย่างดูมาจนเพลินหลับแล้วหลายคนหลับนะคะเนี่ยเห็นนะเห็นนะตื่นได้แล้วค่ะ ตื่นได้แล้ว <laughs> ถ้าอยากถามอะไรจดเอาไว้ก่อนนะคะตอนนี้จดเอาไว้ก่อน หลายคนหลับเลยนะทานข้าวอร่อยใช่ไหมคะ ไปทานข้าวที่ไหนกันเอ่ย เขาไม่ได้เลี้ยงข้าวเนาะ <laughs> อย่าเพิ่งหลับค่ะตื่นได้แล้วค่ะตื่นได้แล้วค่ะ <laughs> จะจบแล้ว <laughs> ค่ะก็เราใช้เวลามาสักโอ้ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะคะ เอาเป็นว่า มาถึงท่อนท้ายแล้วว่า อันนี้มันก็ไปคัดลอกมาจากงบที่อยู่ใน27เดิมเราว่าหลักเกณฑ์การทำ consolidate ทำยังไงทำเหมือนเดิมนะคะ คือ ต้องใช้ consistent นโยบายการบัญชีเสมอกันบอใหญ่บอย่อยนะคะตัดรายการก็เหมือนกัน แต่ไอ้ส่วนได้เสียผู้ถือหุ้นส่วนน้อยเนี่ยเอ๊ะเราเรียกว่าอะไรฮะ non controlling interest แต่ก่อนนี้เราเรียก MI MI ใช่ไหมอันนี้ไม่เรียก MI แล้วเราเรียก NCI นะ คนเนี้ย แต่ก่อนนี้มาอยู่ที่ไหนนี่ใช่ไหมไม่เอาแล้วตอนนี้ถือเป็นเจ้าของคนหนึ่งนะไอ้คนนี้เป็นเจ้าของด้วยนะ อยู่ในบรรทัดของส่วนของเจ้าของแต่แยกออกมานะคะ NCI การเปิดเผยรายการส่วนได้เสียในบริษัทย่อยให้ไปดู disclosure เบอร์ 12 ที่เมื่อเช้านี้ คุณวรพรคงมาเล่าให้ฟังแล้ว ทีนี้มันก็พูดเรื่องนี้ด้วยว่าถ้าคุณ lost control เมื่อไหร่เนี่ย คุณ lost control คืออะไรฮะถ้าคุณถืออยู่ 70 แล้วคุณขายไป 40 คุณเหลือ 30 ใช่ไหม คุณเหลือ 30 เนี่ยเขาบอกไงรู้ไหมไอ้ 30 ที่โฮเนี่ย ให้รับรู้ fair value บนไอ้ 30% นี้ด้วย คุณก็จะมีกำไรจากไอ้ตัว คือตอนแรกคุณขายไป4 4 40เนี่ยไอ้40เนี่ยคุณรับรู้ด้วยแล้วโดย way ที่ว่าคนมันเอาเงินมาจ่ายคุณนะสำหรับ 40% fair value แต่เขาบอกว่า เราก็จะต้อง value ไอ้ตัว 30% ที่เหลือด้วย fair value ด้วย เท่ากับเรารับรู้ไอ้ 30%เนี่ยณวันที่ขายไปแล้วเนี่ยขาย 40 ไปแล้วเราเหลือ 30 เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ผ่านกำไรขาดทุนด้วย เราก็ fair value ของไอ้ 30%นี้ด้วยผ่านงบกำไรขาดทุนนะ ก็ดีเนาะถ้าขายไป ขยันซื้อซื้อขายขายอาจจะได้กำไรเยอะนะ <laughs> ถ้าพอร์ตเราดีคือถ้าเงินลงทุนในพวกนี้เราดีนะคะ ค่ะ แต่ถ้าเราขายแล้วยังไม่ lost control นะเช่นเมื่อกี้70ใช่ไหมแล้วขายไป 10% ยังถืออยู่60เขาไม่ให้รับรู้กำไรจากการขาย 10% นั่นเลยนะเขาถือว่าคุณยังเหมือนเดิมอ่ะ ก็เพราะฉะนั้นไม่ให้รับรู้เลยนะคะอันนี้ก็นะนี่คือ คราวนี้มาตรฐานตัวนี้คือช่วงเปลี่ยนแปลงคืออะไรคะเขาบอกว่าโดยมากคุณต้องปรับย้อนหลังแหละแต่ว่าในกรณี คือถ้าคุณ ปรับย้อนหลังเนี่ยเขาพูดถึงคำว่างวดก่อนหนึ่งงวดนะคะ คือมาตรฐานตามที่อ่านเนี่ยก็คือว่าเราอยู่ที่งวดปัจจุบันใช่ไหมสมมุติมาตรฐานมันให้ใช้ในปี58ใช่ไหมคะ เราก็บอกว่า58เราใช้แล้ว1มกรางวดก่อน1งวดก็คืองวดปี57นะคะ คือการปรับย้อนหลังเนี่ยให้ comparative ตัวเลขเปลี่ยนเทียบเทียบระหว่าง57กับ58เท่านั้นแหละประมาณนี้แหละนะคะแต่ทีนี้ คือเขาพูดอย่างนี้ค่ะมันมีอย่างนี้ว่า กรณีที่ไม่ปรับย้อนหลังมีอะไรบ้างอย่างเช่นเดิมเนี่ยเราใช้มาตรฐาน27อยู่เดิมเนี่ย เราตีความว่ามันควบคุมแต่มาตรฐานใหม่เนี่ยมันบอกไม่ควบคุมอันนี้เขาบอกไม่ต้องมาทำอะไรนะคะนะ แต่จะเห็นท่านจะเห็นได้ว่า 27มันไม่ comprehensive เท่าเบอร์10ใช่ไหม นั้นเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นน้อยกว่าไหมเนาะไม่ค่อยมีนะว่า เดิม ตีความว่า control แต่อันใหม่ไม่ control เนี่ย situation นี้น่าจะน้อยนะ เนาะ ไม่น่ามีมันน่าจะมีอย่างเงี้ยเดิมไม่ได้คิดว่าตีความว่า control แต่อันใหม่ตีความว่า control อันนี้ต้องปรับย้อนหลังนะ นะคะ อันนี้ก็จะยุ่งนิดนึงแล้วว่าจะปรับยังไงดีนะคือแต่ก่อนไม่ได้คอนโซลตอนหลังที่เราเอามาคอนโซลเนี่ยยังไงนะคะ ประมาณนี้แต่มันก็มีอันนึงไว้ติ่งไว้บอกว่าถ้าปฏิบัติไม่ได้ก็ไม่ต้องปรับย้อนหลัง แต่นี้มันต้องเข้าเงื่อนไขว่าปฏิบัติไม่ได้เนี่ยในสถานการณ์อย่างไรต้องไปดูเบอร์8นะคะมาตรฐานเบอร์8มันจะเขียนไว้นะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวท่านกลับบ้านอาจจะไปดูก่อนว่าเอ๊ะไอ้บริษัทที่เรามีอยู่บริษัทย่อยเนี่ยที่เราเอามาอันแรกเลยเอามาคอนโซลเนี่ยตามเงื่อนไขใหม่มันอาจจะไม่คอนโซล ยากนะยากนะลองดูคือท่านจะต้องมีสถานการณ์แปลกๆแหละถ้าอย่างนั้นนะแต่ว่าโดยมากมันจะเป็นแบบนี้คือว่าเดิมเนี่ยไม่ได้คอนโซลแล้วตอนนี้ตีความตามอันใหม่เนี่ยมันน่าจะเอามาคอนโซล นะอย่างเช่นท่านถือหุ้นอยู่ 45% น่ะใน listed อันนึงแต่ว่าท่านไม่เคยคิดจะมาคอนโซลเพราะว่า คือที่เหลือเกิดกระจัดกระจายหมดเลยนะผู้ถือหุ้นเป็น public แล้วก็เขาอาจจะรวมเสียงมาไม่ได้อะไรเงี้ยนี่ต้องกลับไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะนะ นี้เราก็มาถึง27อ้าว27คงเหลืออะไรคะหลังจากที่ แกะออกไปแล้วเนี่ย ก็ไม่มีอะไรนะคะลองดูนะคะก็พูดแค่ว่า ประเด็นสำคัญคืออะไรแล้วหลักการบันทึกเงินลงทุนส่วนที่เหลือ เขาบอกว่าเนี่ยก็เล่าให้ฟังแล้วนะคะ ก็คือตัว27มันจะเหลือเรียกว่าเป็นงบเฉพาะกิจการก็เหมือนกันนะคะใช้ควบคู่กันนะคะ ประเด็นสำคัญก็คือเขาว่างบเฉพาะกิจการหมายถึงอะไรคะ เราต้องนำเสนอไหม หรือเราทำแต่คอนโซลอันเดียว ทำคอนโซลอันเดียวหรือทำงบเดี่ยวด้วยไหม ต้องทำเพราะใครให้ทำ ใครให้ทำ <laughs> อ้าว ก็หลักการบัญชีมันพูดไว้ว่างบรวมมันสะท้อนมันดีที่สุดแล้วจะไปดูทำไมงบเดี่ยวอ่ะใครให้ทำงบเดี่ยวอ่ะ คะ ใครให้ทำ ทำทำไม คะ ทำไมต้องทำอะคะ อะไรนะ สรรพากรอุ้ยสรรพากรมันเรื่องเรามากำหนดเราไม่ได้นะ เราใช้หลักการบัญชีนะ อ๋อแต่สรรพากรจะเอางบเราไปคิดภาษีใช่ไหมตอนไปยื่นแต่เขาไม่ได้บอกนี่ว่ายื่นงบเดี่ยวงบรวมนะ เอางบรวมไปยื่นก็ได้ <laughs> ก็มีเหตุผลนะแต่ว่า จริงๆเหตุผลมันอาจจะเป็นข้อกฎหมายหรือเปล่าไอ้ประมวลไอ้ข้อกฎหมายอะไรเรานะ กฎหมายมหาชนกฎหมายแพ่งพาณิชย์เราหรือเปล่าว่า ไม่แน่ใจนะว่างบมันต้องเป็นงบอะไร กฎหมายบริษัทธรรมดาทั่วไปเนี่ยงบการเงินเนี่ยงบการเงินตามกฎหมายเนี่ยหมายถึงงบเดี่ยวหรืองบรวมอะ งบเดี่ยวเนาะ น่าจะประมาณนั้นนะมันก็เลยดูว่าเอ๊ะต้อง แต่ตอนนี้เรา <laughs> บ้านเราก็แก้ปัญหายังไงก็ใส่มันทั้งสองช่องไง อยู่ในเล่มเดียวกันเลยก็ยื่นได้หมดแหละยื่นกลต.ด้วยยื่นกระทรวงพาณิชย์ด้วยใครอยากดูก็ดูใช้ได้หมด ค่ะแต่ว่าในบางประเทศเขาก็ไม่ได้ทำแบบนี้ใช่ไหมคะ ตัว separate เนี่ยเขาอาจจะไป present ต่างหากเขาไม่ได้ถ้าไปดู annual report ของบริษัทต่างประเทศ เขาจะทำแต่งบรวมนะคะแล้วแต่ประเทศมันก็แล้วแต่ข้อกฎหมายหรือว่าคล้ายๆมันเป็นประเพณีแต่วันนี้ที่เราถามเนี่ย มันก็มีที่มาที่ไปแหละว่าใช้ประโยชน์ยังไงเราก็เลยต้องเสนอนะคะแต่ว่ามาตรฐานมันไม่ได้กำหนดว่าท่านจำเป็นต้องเสนองบเดียวนะ ท่านไม่จำเป็นก็ได้นะมาตรฐานไม่ได้บอกว่าแสดงว่า ตาม requirement ทางด้านบัญชีนะ อันนี้มันก็เป็น requirement อื่นๆแหละที่เราคิดว่าอ่ะทีนี้เวลานำเสนอเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะมาใส่เล่มเดียวกันก็แยกเล่มกันก็ได้นะ ถูกไหมคะอันนี้ก็ไม่มันไม่ได้เขียนไว้ว่าคุณต้องมาใส่ในเรียงให้มันเป็น4ช่อง5ช่องอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะค่ะนะคะ ทีนี้เขาบอกว่า ก็คือเรามีลงทุนในย่อยไม่รู้เมื่อเช้าคุณวราพรใช้คำว่า ร่วมค้าเขาใช้แปลว่าอะไรฮะ เขาบัญญัติศัพท์ขึ้นมาเป็นอะไรนะ ร่วมค้าเหมือนกันใช่ไหม joint arrangement เนี่ย ร่วมอะไรการงานใช่ไหม ร่วมการงานตอนนี้เดิมมันใช้คำว่าร่วมค้าเดินก็ยังไม่เปลี่ยนแต่ว่า ไม่รู้ท่านลองช่วยออกความเห็นแล้วกันว่าร่วมการงานหรือร่วมค้ามันสื่อดีกว่ากัน คือคำว่า joint arrangement น่ะนะคะ อันนี้ยังไม่ยุตินะท่านก็ voice ได้ว่าท่านชอบคำไหน <laughs> เอาท่านชอบคำไหนเพราะว่าเดิมเราใช้คำว่า joint venture เนี่ยเราแปลว่าการร่วมค้าน่ะ แต่คุณณรงค์เขาไปแปลว่าร่วมการงานคุณกับคุณวราพรเขาแปลว่าร่วมการงานนะคะใช่ไหมร่วม <laughs> อันนี้ก็ช่วยกันคิดหน่อยแล้วกันว่าเราชอบคำไหนดูมัน นะ อันนี้ก็นี่เรามีย่อยหรือว่าไอ้ร่วมการงานหรือร่วมค้าเนี่ยแล้วก็มีร่วมนะคะ อันนี้ก็คือว่าเรามีเงินลงทุนในพวกนี้ก็คือที่มาว่าเราเอามาทำงบ consolidate หรือมาทำ equity accounting ก็ได้นะคะแล้วก็ คือ อาจจะนำเสนองบเฉพาะกิจการก็พูดประมาณนี้แหละท่านอาจจะนำเสนอก็ได้แต่ทีนี้ถ้าบริษัทเราอ่ะไม่มีร่วมการงานเนี่ย เราก็เดี่ยวโดดๆงบของเราเรียกว่างบอะไรคะ <laughs> เขาเรียกว่าไอ้คนนี้ไม่ใช่เขาไม่ใช่ separate แต่ว่ามันก็คืองบการเงินอันหนึ่งแหละคือเราไม่มีย่อยไม่มีร่วม ไม่มีอะไรนะคะเราก็เป็นของเราแหละแต่ภาษาบัญชีมันบอกว่าตัวนี้ไม่ใช่งบเฉพาะกิจการถ้าไม่มีบันเรียกมันว่าไม่ใช่นะคะเดี๋ยววันหลังมันอาจจะมีก็ได้ ไม่ใช่เราไปจ่าหัวมันบอกว่างบนี้คือ separate financial statement ก็ไม่จำเป็นต้องไปเขียนมันนะค่ะนะคะ แต่ถ้าท่านมีท่านก็เขียนหัวอยู่แล้วว่าอันนี้เป็นช่องนี้เป็น separate ที่เรา present รวมกัน ทีนี้มันพูดถึงงบเฉพาะกิจการตอนนี้คือว่า ไม่เกี่ยวเลยก็คืองบของผู้ลงทุนใช่ไหมไปลงทุนในย่อยในร่วมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเงินลงทุนเนี่ยใช้หลักการบัญชีอะไรคะ ลงในย่อยในร่วมเนี่ยใช้วิธีอะไร ราคาอะไรราคาทุน ใช่ไหมคะ cost basis ใช่ไหม ใช่ไหม เงินลงทุนในร่วมเราทำ equity ไหมในงบเดี่ยวอะ ทำเปล่าคะ ไม่ได้ทำเนอะ หรือใครยังทำอยู่ <laughs> เราไม่ได้ทำนะในงบเดี่ยวตอนนี้ในนี้มาตรฐานมันเขียนไว้ว่าใช้ราคาทุนหรือ อีก option หนึ่งคือไป follow ไอ้มาตรฐานเรื่องเครื่องมือทางการเงิน คือไปใช้ตาม option นั้น แต่บ้านเราตอนนี้เบอร์ 9 มันยังไม่ใช้ หรือเบอร์ 39 ไม่ได้ใช้ เราก็เลยใช้ราคาทุนนะคะ เพราะฉะนั้นเงินลงทุนในงบเดี่ยวเราเนี่ย เราก็ใช้ cost basis ถูกไหม cost นี่มันจะมี goodwill มันจะมีอะไรไม่มี มันแฝงอยู่มันไปอยู่ในงบรวมหมดนะคะ ไม่เกี่ยวนะคะ ก็ธรรมดาละเป็น cost basis cost ก็คือว่าถ้าท่านได้รับเงินปันผลมา ท่านก็ไปลงเป็นรายได้ไปซะจบนะคะ ถูกไหมไม่ทำอะไรนะคะเขาบอกว่าหากเงินลงทุนเนี่ยรับรู้ในงบกำไรขาดทุนรวมด้วยวิธีมูลค่ายุติธรรมผ่านกำไรขาดทุนเนี่ยนะเขาบอกว่า มันมีติ่งอยู่นิดนึงว่า หากเราไปเลือกว่าในงบรวมเราเนี่ย เราเอาเงินลงทุนเนี่ยได้ใช้วิธี fair value through P&L เนี่ยงบเดี่ยวก็ต้องทำด้วยนะคะ แต่อันนี้มันไม่น่าจะเป็นงานลงทุนในกลุ่มบริษัทเนาะเงินลงทุนในกลุ่มบริษัทเราทำ fair value through P&L ไหม ไม่น่ามีนะ นะคะ ค่ะ เปิดเผยรายการนะคะ ท่านก็เปิดเผยอะไรคะโอ้โหตอนนี้กลตก็ให้ท่านเปิดตั้งเยอะแล้วอะที่บอกว่า table จำได้ไหม เงินลงทุนอะ เปิดเยอะไหม ใครเป็นคนทำงบจะเห็นนะเปิดเงินลงทุนเรามีเกิด50บริษัท100บริษัทเนี่ยหน้าเรายาวไหม เปิดไปหมดเลย entity นี้ชื่อบริษัทอะไรอยู่ประเทศอะไรเราไปถือหุ้นเท่าไหร่ประมาณนั้นใช่ไหมเงินลงทุนราคาทุนเท่าไหร่ได้เงินปันผลมาเท่าไหร่โอ้โหเปิดปีเดียวไม่พอเปิด2ปีอีกถ้าเรามี100บริษัทเราก็ยาวเนาะยาวยาวนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเปิดแหละนะคะแต่ว่าทีนี้อันนี้มันพูดอย่างนี้ค่ะ ท่านจำเรื่องนี้ได้ไหมคะว่า บางกรณีเราไม่ทำคอนโซลก็ได้ไม่ทำเพราะอะไรคะ เราเป็นบริษัทใหญ่ระหว่างกลางอะ่ะ มันมีไอ้คนข้างบนเนี่ยทำแล้วบนหัวเราอะ่ะ เราก็ใหญ่เหมือนกันแต่มีใหญ่กว่าเราข้างบน เราเป็นอินอะไรใด ไม่ใช่บริษัทใหญ่ในขั้นสุดท้ายแหละและเกิดไอ้เราก็ไม่ต้องคอนโซลไอ้บริษัทย่อยของเราเพราะว่าทั้งตัวเราและก็ไอ้บริษัทย่อยเราเนี่ยมันถูกนำไปคอนโซลที่ข้างบนเราเต็งสูงสุดน่ะแล้วเราก็เปิดเผยว่า นี่ไงไปคอนโซลที่ไอ้คนนี้ไอ้คนนี้อยู่ที่ไหนจดทะเบียนอะไรแล้วตัวเราไม่คอนโซลเพราะอะไรนะคะแล้วก็ไอ้ผู้ถือหุ้นที่ถือหุ้นส่วนน้อยในตัวเนี้ย intermediate คนเนี้ยมันยินยอมว่าไม่ต้อง present แต่ถ้า intermediate มันเป็น listed เนี่ยมันไม่ได้นะมันก็ต้องทำแหละด้วยนะถูกไหมถ้า intermediate เป็น listed นี้เราก็ต้องเปิดเผยนะคะถ้าว่าเราไม่ทำงบรวมเพราะว่ามีคนข้างบนทำนะคะ นะคะตามเงื่อนไขที่ได้รับ exemption exemption นี้ก็เหมือนเดิมถ้าท่านจำได้นะค่ะ นี่รายละเอียดเงินลงทุนในย่อยร่วมค้าเนี่ยสถานที่ประกอบการคืออยู่ที่ประเทศอะไรแหละบางทีเราก็เขียนด้วยว่าทำอะไรกิจกรรมอะไรสัดส่วนการถือหุ้นที่สำคัญที่ mark ตัวแดงก็คือว่าท่านใช้วิธีการ มันเนื่องจากมันเป็น choice ไงคะ cost หรือว่าใช้ตาม fair value นะคะตามเบอร์39นะคะท่านต้องเขียนให้ชัด จบละ จบ เหนื่อยเลยนะฟังซะเหนื่อยเลยค่ะแต่ยังไม่จบยังไม่จบน้องมีฉบับหนึ่งค่ะเดี๋ยวเขากลับบ้าน <laughs> อยากกลับบ้านกันแย่แล้วเดี๋ยววันนี้เลิกเร็วค่ะจะได้ไม่รถติดเนาะเดี๋ยวยังมีฉบับนึงค่ะน้องมาช่วยพี่เปิดสไลด์หน่อยได้ไหมคะ อ่ะค่ะเดี๋ยวถ้าใครมีใครอยากถามอะไรไหมคะ เดี๋ยวเราไปอีกเรื่องมูลค่ายุติธรรมอันนี้สั้นๆค่ะไม่นานใช้เวลาสัก45นาทีให้จบนะคะเพราะนั้นเราก็จะได้กลับบ้านตอน 3 โมงเศษๆนิดๆค่ะ ท่านจะรีบกลับบ้านก็อย่าเพิ่งกลับบ้านแล้วค่ะ อ๋อหนูมีเบรกด้วยเหรอโอ้น้องเขาบอกมีเบรกงั้นไปเบรกก่อนไหม <laughs> ดีไหมคะ ดีดีดีโอเคก็จะได้กลับมาอีกนิดนึงก็ รับรองไม่เกิน4 โมงแน่นอนค่ะไม่เกินค่ะขอบคุณค่ะ